สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับพี่เปิ้ลค่ะ ประธานสหพันธ์ เอส เอ็ม อี ระนองนะคะ ซึ่งวันนี้จัดมินจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูวิธีการทำน้ำใบเหลียง ซึ่งบอกว่าเป็นราชินีของผักพื้นเมืองภาคใต้นะคะ เป็นหนึ่งในเมนูที่จะเสิร์ฟให้กับคณะรัฐมนตรีในครม.สัญจร ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นี้ด้วย เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลแนะนำดีกว่าค่ะว่าสำหรับน้ำใบเหลียงเนี่ยจุดเริ่มต้นมันมายังไงคะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเมืองระนองเราก็ประกาศเป็นวิสัยทัศน์เป็นเมืองสุขภาพนะคะ ทีนี้เราก็มานั่งคุยกันว่า เอ้ย เราจะเอาเป็นน้ำอะไรเป็น welcome drink ดีนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเรารับแขกบ้านแขกเรือนแล้วน้ำตะไคร้น้ำอัญชันอะไรแต่อะไรก็เออคนอื่นเขาก็มีกันหมดเนาะเราก็อยากจะหากิมมิคของเราเองเหมือนอารมณ์เหมือนซอฟต์พาวเวอร์นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมาลองหาดูว่า signature ของจังหวัดระนองเนี่ยก็มาเจอใบเหลียงนะคะ ใบเหลียงเนี่ยเป็นผักเฉพาะถิ่นของภาคใต้เลยนะคะ เป็นราชินีเลยนะคะ มีเบต้าแคโรทีนมากกว่าผักบุ้งถึงสามเท่านะคะ carb ต่ำกินดีไม่ว่าจะเอาไปทำอะไรกินก็อร่อย แล้วเพราะว่ารสชาติไม่ได้ขมเฝื่อนเหมือนผักอื่นๆนะคะ เราก็ใช้ผักดิบเนี่ยแหละค่ะแต่อย่างที่บอกว่าเราอะมีความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นยางเยอะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ใบเหลียงเนี่ยไม่ชอบแดดมาก ชอบแดดรำไร ก็เลยปลูกอยู่ใต้ต้นยางนะคะ ลักษณะใบเหลียงก็เลยไม่ได้แก่จัด เพราะฉะนั้นก็จะเป็นใบใบอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ก็เราก็เอาใบเหลียงมาประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ที่จะได้หนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็ถัดมาที่ใช้ผสมก็เป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งอย่างที่บอกแพทย์แผนไทยก็เป็นยาชูกำลังนะคะ เพิ่มความสดชื่นนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือส้มจี๊ดค่ะ ส้มจี๊ดก็คืออย่างที่บอกก็มีเฉพาะถิ่นอยู่เหมือนกันก็
ค่ะ
ใช้เฉพาะเรา แล้วก็เราก็มีเกลือตัดหวานอยู่นิดนึงแค่นั้นเองนะคะ เมนูของเราก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรที่เหลือก็เป็นน้ำอุ่นค่ะ เพื่อใช้ละลายน้ำเริ่มแรกเลยค่ะ เราก็เอาใบเหลียงสดนะคะ ไปล้างให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
ถึงว่าเราจะอยู่ในเขตที่ว่าปลอดมลพิษอยู่แล้ว แต่ยังไงก็ต้องล้างนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เด็ดเด็ดเป็นใบๆนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถัดมาเราก็ใส่ส้มจี๊ดลงไปได้เลย ค่ะ แต่ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยมันจะค่อนข้างเข้มข้นนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องเทน้ำร้อนลงไป ค่ะ เพื่อให้ละลาย นะคะ เราก็คนให้ละลาย
ห่วงสูตรไหมคะเนี่ยเผื่อมีคุณคุณผู้ชมแบบรับชมอยู่ไปซื้อใบเหลียงมาแล้วก็มาทำได้เลยไหมคะ
ไม่หวงเลย เราออก จริงๆ ทำได้เลยค่ะ ก็ ง่ายๆก็คืออย่างละสามสิบซีซี
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนชอบหวานก็สี่สิบก็ได้ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าก็จะอร่อยเป็นพิเศษ
แล้วก็เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะคะ
ค่ะลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็เนี่ยค่ะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ ใส่เกลือแล้วค่ะ
แล้วก็ปั่นนะคะ
ปั่น ปั่นจนละเอียดเลยนะคะ
คล้ายๆกับน้ำผักเหมือนกันนะที่เรากินเป็นสมูทตี้เนาะพี่เปิ้ล
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ แค่นี้เอง เราก็เสร็จเรียบร้อย
ง่ายมากนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
สีสันก็แบบ
สีสัน
น่ารับประทานนะคะ
ค่ะ อันนี้จริงๆต้องใส่น้ำแข็งเยอะกว่านี้ให้เต็มแก้วนะคะแต่ด้วยความที่ว่าพี่
ค่ะ
ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆกระซิบนะ เนื่องจากว่าผักเหลียงเนี่ยเป็นมีกากใยสูงนะคะ
ค่ะ
บางคนกินแล้วท้องเสียได้ ถ้าคนเป็นคนธาตุอ่อน แต่จริงๆไม่ได้ติดเชื้อค่ะ แต่เกิดจากกากใยเยอะ เออ ก็เลยอาจจะต้องระวังคนที่ธาตุอ่อน ต้อง เพราะด้วยความที่คุณสมบัติส้มจี๊ดก็มีรสเปรี้ยวนะคะ ก็เป็นยาระบายอ่อนๆอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกินท้องเสียห้ามโทษพี่นะ จริงๆแล้วก็คือกากใยเยอะ
ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยก็คือจะเป็นรสชาติของผักใบเหลียงนะคะผสมกับส้มจี๊ดก็คือเข้ากันพอดีเลยแล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืมกลมกล่อม
กลมกล่อมแล้วรู้สึกว่าน่าจะช่วยเรื่องการขับถ่ายได้ดีด้วย
ใช่ใช่นะคะ
ค่ะ
มาระนองอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ระนองสดชื่นน้ำใบเหลียงปั่น
อ่ะ นี่ค่ะ สำหรับน้ำใบเหลียงจะถูกเสิร์ฟเป็น Welcome Drink ให้กับคณะรัฐมนตรีในการประชุมครม.สัญจรที่ระนอง โดยใบเหลียงถือเป็นราชินีผักพื้นบ้านภาคใต้ที่มีมากในแถบระนองและชุมพร ซึ่งภาคธุรกิจต้องการผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาล ณัฐพร สร้อยจำปา The Reporters รายงาน